But if I lay down and I play dead and I stay dead, maybe you'll get sick of being the monster out of my head, under my bed. Think you're something out of my nightmares.
พี่น้องคะมันมากมายก่ายกอง วิไลก็เลย เก็บพ่อใหญ่ ซื้อสะสมสะสมสะสมมาให้วิไลสุกมื้อสุกมื้อ <laughs> สะสมแตะน้ำบ่ว่าเนี่ยค่ะพี่น้องคะพูดนะ อันนี้ก็แมน อันนี้ได้มาจากเพิ่นเป็นไวน์เก่าแก่เนาะค่ะเนาะ พูดอะไวน์ขวดนี้ประมาณ40-50 ปี เป็นไวน์เก่าพี่น้องค่ะ แล้วก็อึ๊บ โอ้ยสิ่งมึนเมา สิ่งมึนเมาทั้งนั้นเลยแต่ไม่เป็นไร วิไลชอบอธิรักษ์คำ
Ja, da.
คำ
Schuhe an.
Kein Problem. Gehen to Keller, Mr. Mark. <laughs>
Das ist auch
Achtung.
alles da rein.
อืม
Wenn schon, dann alles da rein.
อือฮึ
Muss ich jetzt zweimal sagen.
รองเท้าขาดได้ใช้รองเท้าหนังไป Hat die Schule dort. Schule ist
Was? Schuhe.
Schuhe ไปไปไปเช้าเช้า
Schuhe, nicht Schuhe.
<laughs> เช้าเช้า
Was machst du mit dem? Was machst du? So. So.
สอง
Dann
คนพี่ น้องค่ะ
werden wir hier etwas umschichten.
วิไลจะบอกวิไลจะบอกให้ฟัง
Hallo.
กันอีก
Hm?
นี่แหละ สมบัติเครื่องเมานะคะพี่น้องคะสมบัติเครื่องเมา
Das ist unser Sekt.
<laughs> ซื้อมาซื้อสะสมสะสมสะสมไว้เนาะพี่น้องคุณนะคะสมบัติเครื่องเมา ของบางอย่างนี่วิไลบอกให้เก็บทิ้งเด้อบ่เก็บทิ้งเด้อพี่น้อง เอาละค่ะ ปล่อยให้วาลุม
Können wir brauchen vielleicht? Ich glaube, zum Zumachen, oder?
วาลุมจะเอาวาลุมที่กินเนี่ย
Weil ich es gern offen hätte.
มามาพี่น้องค่ะมากินข้าวนำกันพี่น้องเนาะนี่ก็ส้มผักที่เหลือละค่ะนี่ส้มผักผักกาดสองหัว หัวลาดีดนี่ก็น้ำพริกถ้วยเก่าอีกแล้วค่ะนี่ก็ผัดหน่อไม้เหลือพ่อใหญ่กินหมู่บ้านนี่หน่อไม้กระป๋องหนึ่งผัดให้พ่อใหญ่กินบัดนี้เพิ่นกินบ่หมด วิไลบ่ได้กินข้าวแลงนำเพิ่นเนาะค่ะเนาะเพิ่นกินผู้เดียวบัดนี้ยามมื้อเช้าวิไลก็มาอุ่นกินค่ะพี่น้องค่ะ นี่ค่ะมามาค่ะน้ำพริกถ้วยเก่าบัดนี้สิ้นรสหรือไร คุณจึงไม่พึงพอใจคิดหาคนใหม่โอ้ยกลับไปพี่น้องกินข้าว มามาพี่น้องมากินข้าว <laughs> มากินข้าวกับกันก็ไปเลยค่ะสวัสดีค่ะพี่น้องค่ะสวัสดีพ่อแม่พี่น้องสู้ผู้สุขคนมา ส้มผัก นี่ส้มผักเหลือซ้ำนี่แหละค่ะพี่น้องค่ะ ส้มผักเหลือแค่นี้แล้วค่ะตีนสินเอาอยู่ค่ะ <laughs> พ่อแม่นว่าเอาตีนสินได้ตีนสินเอาอยู่นี่ มามาพี่น้องมา น้ำพริกถ้วยเก่าบัดนี้สิ้นรสหรืออะไรตามจะหนึ่งกินเป็น2 เดือน <laughs>
Die letzte Ruhestätte von Ella.
น้ำพริกกะปินะคะ ตำแล้วกะมันก็กินบ่หมดเนาะ ตำเทียเดียวก็บ่เป็นหยังมันบ่บูดมันบ่เน่าพี่น้องค่ะใส่ตู้เย็นไว้ ใส่ตู้เย็นไว้ ก็สมผัก
Und wer sich nicht für eine Urne entscheiden
พญาซิมน้ำค่ำหนึ่งมือมันสมมือแรก พญาวามก็เป็นทั้งสี่เปอร์เซ็นต์ว่ามันก็บ่คือรสชาติสมของเพิ่นล่ะของเพิ่นมันก็สมอยู่พี่น้องค่ะแต่มันสมอีกแบบนึง
Aber natürlich auch sämtliche Formen von Asche, Schmuck, Stücken, die dann wirklich am Körper beigetragen werden. Und wer all das nicht möchte, kann auch einfach ein Säckchen mit der Asche seines Haustieres mit nach Hause nehmen.
Guten Appetit.
Als letzte Erinnerung an ein
Guten Appetit. Wünsche ich dir.
T-Shirt an
Nee, ins Bett.
but in Deutsch
Anziehen.
Anziehen.
Anziehen, ja? T-Shirt anziehen.
Mhm.
Anziehen, ausziehen. Ausziehen vor T-Shirt nicht, anziehen vor Toilette.
นั่งกินอาหารบ่ได้โต๊ะคือพี่น้องเห็นล่ะ โต๊ะเฮ็ดงานแน่โต๊ะกินข้าวแน่ถ้าเพิ่นกางอัน แท็บเล็ตแล้ว ถ้าเพิ่นกางอันแล็ปท็อปแล้วบ่มีหม่อง <laughs> ที่จริงขยับโต๊ะเนี่ยโต๊ะมันยาวเนาะค่ะเนาะโต๊ะตอนนี้มันซ้ำนี่แต่ว่ามันขยายออกกว้างได้นั่งกินข้าวประมาณจัก10คนได้แต่ว่า มันขยายปล่อยให้เราอยู่คนเดียว อากาศร้อน ไม่ได้ก็จะกินข้าวเช้าเนาะพี่น้องค่ะข้าวแลงไม่ได้ก็บ่ค่อยกิน นี่เราเวลาสิเน้นหนัก มื้อเช้าเนาะพี่น้องค่ะ มื้อเช้าเอาแบบหนักๆเลย <laughs> ตอนเที่ยงก็ กินนิดๆหน่อยๆ ขนมนมเนยไป ตอนแรกสิบ่ค่อยกิน ถามว่ามันลดลงบ่มันก็ จ่อยลงกว่าจักหน่อยตะกี้อยู่พี่น้องค่ะ ไอ้กินข้าวแลงเนาะ ไม่ได้แต่นัก ช่วงเช้าแล้วก็ช่วงเที่ยงก็กินน้อยๆแต่แลงไม่ได้บ่ค่อยกิน
Die Großen fliegen raus, die Kleinen nicht. Die Großen möchten leben.
Kannst du mir helfen Wasser?
Wasser? Unser Glas? Glas?
<laughs> Danke dir. เอาขึ้นตั้งเทิงบ่อยากเอากล้องมาสั่นนะ
Also er.
ว่าน้ำลงมาจากฟ้าไว้แล้ว นี่ล่ะพี่น้องที่เพิ่นถามว่าอันยามเห็นกินข้าวพ่อใหญ่กินข้าวผู้เดียวแม่นอยู่ค่ะแต่วิไลกินวิไลก็กินผู้เดียวสิบ่ค่อยได้ว่ากินนำกันสองคนแบบว่าบางเทื่อยามมื้อแลงวิไลเห็น นั่งวิไลก็นั่งเล่นโทรศัพท์แล้วก็กินข้าวเพราะว่ายามมื้อแลงวิไลบ่ค่อยกินพ่อใหญ่ตอนเช้าแล้วสิกินกาแฟแก้วเดียวหรือบ่ซั่นก็เขาเอิ้นอีหยังเกาะ อีหยังเกาะ คาเคาติช็อกโกแลตกับนมแค่นั้นล่ะพี่น้องกาบางเทื่อฮอดก็บ่ขนมปังก็บ่กินกินกาแฟแล้วเทื่อเดียวเลยบัดนี้เราก็ 3-4 โมงแลงเราจะกินข้าวจังซี่เนาะ <coughs> ก็สิมีแต่วิไลผู้เดียวนั่งกินเนาะค่ะพี่น้องค่ะ กินเวลาไผเวลามัน เพราะว่ามันกินบ่ตรงกัน ยามมื้อเช้าเราบ่กินแต่เราต้องหนักไปก่อนหนักท้องตอนเช้าไปก่อนค่ะถ้าไปกินตอนแลงหนักเดี๋ยวมันจะปุ้มปุ้ย <laughs> ตรงมันกับปุ้มปุ้ยอยู่แล้วเนาะพี่น้องเนาะ ตะกี้บ่ค่อยมากินดอกบัดบ่กินกินดีดี ตะกี้กินใหม่ๆว่ามันเป็นหืนๆเนาะ มากินไปกินมาก็แซ่บได้หรอ ติดใจ เฮาหลักการกินเป็นกำ ใบมันย่อยมันไม่ได้ลวกอะลวกกินแบบ ฝรั่งเขาเจ้าซื้อมากำหนึ่งเขาเจ้ากินจนว่า แนวเขาเจ้าเฮ็ดเขาเจ้าก็หั่นแค่หัวสองหัวเนาะหั่นใส่สลัดไว้ จังวิไลซื้อมากำหนึ่ง มื้อเดียวก็หมด <laughs>